พอบางลงเรื่อยๆเนี่ย
อืม
เอ่อมันก็จะเกิดปัญหาการเจ็บเนื่องจากว่า เอ่อ
กระดูกมันขบกัน
กระดูกขบ ไปโดนเส้นประสา
ก็คือหมายว่า
ทใช
ไอ้ตรงไอ้ตรงเบ้ากับกระดูกเนี่ยมันจะมีเยื่อเยื่อเนี้ย
่ เยื่อที่มารองรับ การกัน
เยื่อนิ่มๆที่บอกว่า
ค่ะ ที่ ยืดหยุ่น
คุณที่บอกว่า
การกระแทก
ไอ้ไอ้ตรงนิ่มๆเนี่ยตรงนี้คือส่วนมากแล้วก็คือคอลลาเจนนี่แหละ
ค่ะ ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์คอลลาเจนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะตรงนี้ค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยเหมือนกับพอเสื่อมไปเนี่ยคอลลาเจนหายไปเนี่ยมันก็คือบางลงเรื่อยๆแต่พอเรารับประทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย
อ่า ครับ
ส่วนตรงนี้เนี่ยมัน กลับมีความเอ่อ หนาฟูขึ้นมา
อืม
มันก็เลยทำให้ ส่วนนี้เนี่ย เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับ
อืม
ข้อเข่าตรงนี้ได้เลยอะค่ะ
ครับผมอืม
ค่ะอาการที่เรียกว่า มันขบกันก็ ดีขึ้นมาอย่างมากเลยอะค่ะ
ครับผมอันนี้ เราเพิ่งเจอหรือเปล่าเรื่องนี้เรื่องว่าทำไม
ไม่เลยค่ะจริงๆแล้วใน
เรื่องของเข่าจะดีขึ้น
research ต่างประเทศเนี่ยนะคะ
อ่า
โดยเฉพาะประเทศเยอรมนีเขาก็มีการทำ research ออกมานะคะ
คือเป็น research ของชาวเยอรมัน
ว่า ใช่ค่ะ ว่าคอลลาเจนเนี่ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องของอาการเจ็บ
อืม
ข้อเข่าได
อืม
้ เป็นอย่างดีมากๆเลยอะค่ะ
ครับแล้วใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่ในการทานเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะดี
ค่ะ
ขึ้น
ก็โดยทั่วไปนะคะ
อืม
คนที่มีปัญหาเข่าเจ็บเลยนะคะ
ครับ
จากที่เราเคย สอบถามลูกค้ามานะคะ
ครับ
ประมาณสองอาทิตย์ เนี่ยเขาก็จะพอรู้สึกได้ว่า
อืม
เขาเนี่ย อาการเจ็บเนี่ยน้อยลงบรรเทาได้ดีมากๆเลย
ครับ เออ
แต่ถ้า ถ้าจะให้ดีนะคะ
อืม
ควรรับประทานประมาณสามเดือนนะคะ
อืม ครับผมโอเค เรื่องเข่าไปแล้ว เรื่องผิวไปแล้ว มีอะไรอีกไหมฮะที่ทำให้
ค่ะ ก็
จะดีขึ้น
จริงๆนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือเป็นส ขภาพโดยรวมอย่างเช่นว่า เอ่อทำให้ระบบเผาผลาญ เอ่อ
เมตาบอลิซึม
metabolism rate ของเราเนี่ย คือ มันดีขึ้นมาด้วย
มันมากขึ้น
ใช
ขึ้น่ อ่า
จากที่เรามีอายุมากขึ้นเนี่ย
อืม
เอ่อ metabolism เนี่ยมันก็ เรียกว่า เอ่อ
ต่ำลง
ต่ำลง
ทำงานน้อยลง
ทำงานน้อยลงทำให้ทานอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็อ้วนแล้ว
อืม
แต่ตัวคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยเขาไปเสริมในส่วนของเอ่อ
เหรอ ครับ
ตรงนี้ได้ด้วยอะค่ะ
หมายว่าในทางอ้อมของมันเนี่ยถ้ามันถ้ามีคอลลาเจนมากขึ้นในร่างกายเนี่ยจะทำให้เมตาบอลิซึม
ค่ะ
เมตาบอลิซึมเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ทางอ้อมคือ ไม่ให้อ้วนง่ายนั่นแหละ
ไม่อ้วนง่าย
ใช่ไหม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทานแล้วไม่ต้องห่วงเลยว่าจะอ้วน
อืม
นะคะเพราะคอลลาเจนเองเนี่ยก็เป็นโปรตีนเพียวๆเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ no fat ด้วย
อืม
no preservative นะคะ
ครับผมอ๋อนี่
ค่ะ
คือประโยชน์ของคอลลาเจน ผมถามแบบวิชาการลึกๆได้ไหมว่าองค์ประกอบของคอลลาเจนเนี่ย มัน เป็นยังไงบ้างมันมีอะไรบ้างนะ
ก็จริงๆแล้วคอลลาเจนเองเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือมันก็จะประกอบไปด้วย amino acid หลายๆชนิดนะคะ ในร่างกายคนเราจริงๆแล้วเนี่ยมีเอ่อ เรียกว่า amino acid ที่มีความจำเป็นกับร่างกายเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ ชนิด
ครับ
แต่ในคอลลาเจนเองเนี่ยมี amino acid ที่มีความสำคัญกับร่างกายเนี่ยถึง สิบแปด ชนิดแล้วนะคะ
แปดชนิด
เรียกว่าทานคอลลาเจนก็ แทบจะควบครอบคลุมหมดทุกอย่างแล้วอะค่ะ
คือ มีอะมิโนก็แสดงว่ามาจากโปรตีน ก็ทำให้ไป
ใช่ค่ะ
เสริม ซ่อมแซมเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้
ค่ะ
นะครับ
โดยเฉพาะ ตัวไกลซีนและโพลีนนะคะที่เป็น amino acid สองชนิดที่ มีความสำคัญมากกับร่างกายโดยการ สองตัวนี้นะคะ
ครับ
จะเข้าไปเสริมสร้าง ทำให้ในส่วนข้อเข่า
ครับ
นะคะ
เริ่มเสริมสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาได้
เนื้อเยื่อขึ้นมาได้
เออ จากการตุ้มมันเข้าไปอย่างเดียวนะ
จากการทานเข้าไปอย่างเดียวเลย
ครับไม่ต้องแบบฉีดเข้าไปในข้อไม่ต้องนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องฉีดเลยค่ะเรียกว่าทานเข้าไปก็ก็เรียกว่าเข้าไปเสริมสร้างได้เลยค่ะ
อ่าฮะ โอ เคครับแล้วต้องทำยังไงครับเวลาทานจริง
คือจริงๆเนี่ยแหมทุกวันนี้มันก็เอ่อเรียกว่า ทำให้สะดวกและรวดเร็วมาก
ๆอืม
กับการที่เรียกว่าทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์คอลลาเจนแล้วนะคะ
เออ
ก็สามารถที่จะชงรับประทานได้เลยอะค่ะ
ชงรับประทาน
ชงกับ เอ่อเครื่อง เครื่องดื่มอื่นๆเช่นน้ำผลไม้
อืม
หรือว่า กาแฟ
อ่า
ทั้งร้อนทั้งเย็นก็ได้นะคะ
แล้วคอลลาเจนเนี่ยเหมาะกับ ใครบ้างครับ
อย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็คอลลาเจนนะคะคือ เอ่อแนะนำเลยนะคะว่าคนที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปทั้งเพศชายเพศหญิงเนี่ย
อืม ครับ
คือควรจะเริ่มรับประทาน
อืม
แต่ว่า เอ่อ ในส่วน
เพราะว่าอะไรฮะ
ค่ะก็อย่างนี้ค่ะใน ในผู้ที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปอะค่ะ
ครับ
คอลลาเจนเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ทุกๆปีไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับ
เมื่ออายุ
ตอนนี้ผมลดไปเยอะ
มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย โอ้โหลองคำนวณดูสิคะว่าสมมติอายุ
เออ
สี่ห้าสิบ เนี่ยคอลลาเจนจะเหลือเท่าไหร่
เออ
นะคะก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเราอายุ
ครับ
ยี่สิบห้า ปีแล้วเนี่ยคือคอลลาเจนเนี่ยมันก็
อืม จะเริ่มลดละ
ค่ะก็คือผลิตเองได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมแล้ว
ได้น้อยลง ครับ
ก็ต้องเริ่มทานแล้วนะคะ
อืม ครับผม
คือ ทานเสริมตั้งแต่ต้นต้นเนิ่นๆเนี่ย
อืม
เราก็จะทำให้สุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยโดยเฉพาะกระดูกเนี่ย
อืม
คือแข็งแรง
คือโดยเฉพาะ
ไม่ไม่เสื่อมเร็ว
อย่างยิ่งคนที่มีสูงอายุใช่ไหม
ค่ะ
ที่กระดูกพรุนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ ค่ะ ทานช้าไป
อืม
ไปหน่อยนึงแต่ว่า ยังได้เริ่มทาน ตั้งแต่ตอนนี้ก็ยังช่วยเสริมสร้างให้มันมีสุขภาพกลับมา
อืม
แข็งแรงดีขึ้น
ครับ
กว่าเดิมได้
แล้วถ้าคนสูงอายุนะฮะเขาปวดเข่ามาก ต้องการทานเยอะๆเพื่อที่จะได้หายเร็วๆนะมันจะมีผลอะไรไหมฮะ
คืออย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าทานอยู่ใน ช่วง สามถึงสิบ กรัมต่อวันนะนะคะ
ครับ
ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเนื่องจากว่าเขามีการรีเสิร์ชมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะคะ
ครับถ้าถ้าทานเกินสิบกรัมเลยเขาทานไปยี่สิบสามสิบ
ทานเกินสิบกรัมจริงๆแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนก็เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติคือเป็นโปรตีนธรรมชาตินะคะซึ่งเรียกว่าทานมากๆเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้มีผลอะไรก็เรียกว่าร่างกายสามารถที่จะขับออกไปได้ไม่ได้มี
อืม
เรียกว่าการตกค้างอยู่ในร่างกายนะคะ
ครับผม คุณกิฟต์ครับในฐานะที่คุณกิฟต์เนี่ยเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องคอลลาเจนมานานนะครับ ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะก็ จริงๆเป็นเรื่องน่าเสียดายนะคะ
ครับ
ที่คอลลาเจนทุกวันนี้เนี่ย คนจะทราบประโยชน์แต่ในเรื่องของผิวหนัง ที่บำรุงผิวพรรณเท่านั้นเอง
ใช่เลย ใช่ไหมครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์ของคอลลาเจนเนี่ยมีมากกว่านั้นเยอะโดยเฉพาะเรื่องของกระดูก
อืม อืม
ข้อ
อืม
ที่เรียกว่า ช่วยเสริมความแข็งแรงได้ ได้ได้ดีมากๆเลยอะค่ะ
ครับผมอย่างนี้ก็ต้อง ต้องฝากนะให้กับคุณหมอ นักศึกษานักวิชาการนะครับหรือแม้แต่
ค่ะ
คนไข้นะครับคนผู้ป่วยเองมาศึกษาดูใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะอาจจะเป็น แพทย์ทางเลือกอีกทางหนึ่งให้กับผู้ป่วย
อืม ครับ อืม
ได้เลยนะคะ
ใช่สำหรับ
แทนที่จะเรียกว่าไปรับประทานยา
ครับผม
หรืออะไรต่างๆมาทานอาหารที่มี
อ่า ครับผม
คุณภาพแล้วก็ช่วยเสริมสร้าง
อืม
ตรงนี้ได้ดีกว่าด้วย
ในช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับผู้ป่วยที่ใช้คอลลาเจนบริสุทธิ์ในการบำบัดอาการเจ็บป่วยของตัวเอง และผลที่ได้จะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
มะพร้าว ของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเรา ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และการผลิตเป็นน้ำมันด้วยกระบวนการบีบเย็น ปราศจากสารเคมีจนกลายเป็นปาริสุทธิ์ น้ำมันมะพร้าวที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เลือก ปาริสุทธิ์ น้ำมันมะพร้าวที่คุณเชื่อถือได้ โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
การพักผ่อนที่ผมเลือกคือการนวดค่ะ เก้าอี้นวด เอ แม็กซ์ นี่แหละค่ะ ใช่เลยค่ะ ยิ่งพอนวดแล้วก็รู้สึกตัวเบาสบายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบนวดอัตโนมัติ หรือว่าจะนวดเฉพาะจุดก็ได้ค่ะ และอีกอย่างที่ผมชอบมากเป็นพิเศษเลยนะคะ คือการสแกนแผ่นหลังค่ะ ทำให้มีการปรับระดับการนวดที่เหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคนนะคะ ทีนี้พอผมอยากนวดเมื่อไหร่ ก็นั่งลงบนเก้าอี้นวดในบ้าน ก็เหมือนไปนวดที่สปาดีๆสักที่หนึ่งแล้วล่ะค่ะ อีกระดับของการดูแล สุขภาพด้วยเก้าอี้นวด เอ แม็กซ์ โทร ศูนย์ สอง หก เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เป้มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปต้องฟังเลยนะคะ
ผิวหนังแห้งกร้านหยาบกระด้างเหี่ยวย่นปวดข้อปวดกระดูกเรื้อรังเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น
การรับประทานอาหารทั่วๆไปอาจได้รับปริมาณของคอลลาเจนไม่เพียงพอทำให้ผิวแห้งเกิดริ้วรอยและที่สำคัญนะคะกระดูกข้อเอ็นเนี่ยจะเสื่อมลงทำให้ปวดข้อปวดเข่าปวดหลังได้
คอลลาเฮลคอลลาเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพผิวที่ดีและกระดูกที่แข็งแรง
Health Today ฉบับเดือนตุลาคมพบ นาตาชาโจเซฟินเบลก ทีนรุ่นใหม่สุขภาพเต็มร้อย ลูกติดเกมแก้ไขอย่างไรดี ปัญหาหนักอกของพ่อแม่ผู้ปกครองยุคนี้ เมื่อต้องล้างไตยื้อชีวิต วิธีการเป็นอย่างไร มหัศจรรย์ของถั่วเหลืองช่วยชะลอความเสื่อม น้ำในหูไม่เท่ากัน โรคฮิตที่คนเป็นกันมาก สาเหตุเกิดจาก อะไร และเรื่อง ดีๆเพื่อเสริมสุขภาพคุณอีกมาก พบ Health Today ได้แล้วทุกแผงทั่วประเทศ ถ้าความสุขของคุณคือการได้มีสุขภาพที่ดี เตรียมพบกับความสุขที่แท้จริงที่งานเปิดตัว Pocket Book ใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่มสอง งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สิบสี่ ภายในงานร่วมพูดคุยฝ่าวิกฤตสุขภาพของคนไทยกับหมอแดง สาธิตการนวดกดจุดรักษาโรคของ thearokaya คลินิกและกิจกรรมเพื่อสุขภาพอื่นๆอีกมากมาย ที่จะทำให้คุณพบความสุขที่แท้จริงจากการมีสุขภาพที่ดี ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สิบสี่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปณห้อง Meeting Room สอง สุขที่แท้มีอยู่จริงในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่มสอง
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby Nutella อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมัน มะพร้าว ธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ คอลลาเฮลท์ คอลลาเจนบริสุทธิ์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา คอลลาเจนสามารถเสริมสร้างกระดูกและข้อต่อของกระดูกเราให้แข็งแรงขึ้นได้ครับ แต่จะจริงเท็จอย่างไรผมจะไปพูดคุยกับคุณทองเพชรผู้ป่วยที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมจนถึงขั้นเดินไม่ได้มาแล้วว่าการใช้คอลลาเจนในการบำบัดอาการ จะได้ผลอย่างไรบ้างครับ ก่อนหน้านี้คุณป้าทองเพชร มีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
อะไรบ้าง
ปวดเข่าแล้วก็ ปวดเมื่อยตามร่างกาย
ครับ
ค่ะ
แหมเป็นปกติใครๆก็ปวดเข่า ปวดขนาดไหนช่างเจียว
แต่มันปวดทรมานนะคะ